เมืองโปงสีฟ้า
หนุ่มเมืองปงสีฟ้า
สมัครเรือไง จับสลากมาจะน้อยดูว่า
เวลาวาลีสีเขียวนะครับ นี่ครับ
กับสมัคร
เพื่อความชัดเจนนะ
เอาไปนะครับแม่บ้านที่อยู่เมืองกงทั้งหลาย
เวลาวาลีสีเขียว
เมืองโปงสีฟ้าเวลาสีเขียวอ้าวโอเค
ตอนนี้ครับเรามาดูการแข่งขัน
เอาละโอเค
เรือยาว 12 ฝีพายกันต่อครับ
โอ้โห
มีการแข่งกันถึงรอบที่ 3 เลยทีเดียวครับในรอบตัดเชือก
นี่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะ
ในดิวิชั่น 2 หรือถ้วยขอนะฮะ
กีฬาพายเรือนะครับ
เพื่อหาทีม ไปชิงชนะเลิศ
โอ้ ตะกี้หัวสะดุ้งลุกตุยมั้งเหรอ ไม่ใจกล้ากี่หรอก
<laughs> นี่ครับถือว่า
โอ้
ชัดเจนนะฮะมีกล้องบันทึกไว้นะฮะเยี่ยมมากเลยครับผม
อย่าลืมประมงพื้นบ้านครับ
ถ้ามานี่เถียงกันมาจบแน่นอนครับ
รอไว้เลย ประมงพื้นบ้านรอเลย
<laughs> นี่ครับ
ครับคู่นี้เอาละ
นักกีฬาเวลาอยู่ในเฮียนี่บอกฮู้ว่าหัวเรือเฮานี่
วัดกันด้วย
นำหรือตามห่างกันแค่
กันด้วยฝีมือ
เมตร2 เมตรนี่บางทีมัน ยัง คิดว่าตกเกาเข้าอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น การตัดสินตีชัดเจนที่สุดคือกล้องวิดีโอตีอยู่จุดเส้นชัยเนี่ย และนี่ก็คือ ทีมงานของเทศบาลตำบลแม่ใจครับ
ตัวนี้ แจ้ง
เป็นเอกฉันท์ครับเสมอ 1-1 มาตัดสินกันในรอบที่ 3
การแข่งเรือนี่พี่น้องครับถ้าบ่มีกล้องวิดีโอบ่มีกล้องบันทึกภาพนี่หนึ่งขนาดนะ หนึ่งขนาดเดียวเลยซื่อๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่กล้องต้องพร้อมเนาะครับเนาะเขาเทศบาลตำบลแม่ใจมีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันเรือมาก่อน
นี่ฮะ
2-3 ปีนะครับ มีประสบการณ์ตรงนี้นะฮะ
ไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้สำหรับเรื่องของ
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับในการตัดสินนะครับ
ครับใจละ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับ
อันถ้าบ่มีกล้องนี่กรรมการโดนน้ำแน่นะครับ
ระบบเทคโนโลยี
แม่นครับ ลงน้ำเจ้าละ
โดนน้ำแน่
ระบบเทคโนโลยีครับ
แต่ทุกปีแม่ครับ
โดนตู้ปีแม็กหมายหัวมา2 ปีละนะ ปีนี้สำนักเลยปีนี้สำนักเลย
มาเลย
อันนี้ประมงพื้นบ้านกับล้อแข่งต่อแล้วฮะ
แล้วจริงนะปีนี้เก็บของ
อันนี้แข่งประเภทหยังนี่
ครับประมงพื้นบ้านลงเรือรอเลย
แข่งประเภทหยัง อ๋อประมง 3 คนนะครับ 3
ลงเรือรอเลย
ลงเรือแล้วนะครับ
คนรอบ ตัดเชือกเนาะ
ครับไม่ต้องสวมกระจับนะ ใส่ชูชีพอย่างเดียว
ประมง 3ฝีพาย เตรียมตัว
อากาศร้อนนะครับเอาน้ำไปกินตัวด้วยครับเนอะ
ลงแข่งตัดเชือกแล้วครับ
ไปรออยู่ลุงโปงแกนที่3นะครับเนอะนะครับ1 2 3แกนกลางนะครับแกนนี้
อยู่ทางข้างก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรือ12ฝีพายไปมา
ใช่อยู่ตรงข้างก่อนนะครับเดี๋ยว12ฝีพายก็จะวิ่งมาแล้วนะ
ข้างก่อนนะครับเด้อแอบข้างก่อนนะครับ แอบข้างก่อนนะครับไปเลยครับไปล้อเดินที่3เลย ครับ ไปทางแม่ไปทางเดินที่3ด้วยครับเด้อ
เลาะใกล้ๆแต่ฟังไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปพายไปหาว
เรามาดูครับการตัดสิน รอบตัดเชือก
ร่องน้ำที่3นะครับ
หนุ่มเมืองปง
สองครับสองมานั่งนี้เลยครับมานั่งนี้เลย
กับเวลาวาลีนะ
สินร่องน้ำที่3
เมืองปงสีฟ้า เวลาวาลีสีเขียวนะ เสมออยู่ 1-1 ครับ
สันขวางครับสันขวางนั่งอยู่หลังเลยครับหลังสุดเลย
หนุ่มเมืองปงนี่ร่องน้ำด้านนอก
นี่ชิงที่3สิงห์เหนือเขามีโอกาสแล้วนี่นะ แข่งรอบเดียวมีแห้งนี่บน3รอบนะ ตัดสินแข่งที่รอบ ที่3นี่ถือว่าได้เปรียบอยู่2รอบนะฮะ
ร่องน้ำด้านนอกใช่ไหม
เพราะว่า
หนุ่มเมืองปงที่อยู่ตรงนี้ร่องน้ำด้านนอก
การแข่งขันของสิงห์เหนือ
ร่องน้ำด้านใน
เพชรประธานนี่
ตรงนี้นะ
แข่งรอบเดียวนี่
หนุ่มเมืองปงอยู่ร่องที่สองค่ะที่จับตะเกีย
หู้เลยว่าสู้มได้ ยอมก้านนะ
ได้ที่สอง
เวลาวาลีร่องที่หนึ่ง
หนุ่มเมืองปงร่องน้ำด้านนอก
กรรมการงง
มันเลยเที่ยงว่ากรรมการจะตาลายละ
สองตางเนี่ยบอกแล้วกรรมการต้องสองตางอย่างน้อย
ตาลึกตาลายละ
กินน้ำช้านักไปหน่อยครับ นี่ครับ ร่องน้ำมันมีผลนะฮะ พิสูจน์ได้แล้วว่าร่องน้ำตั้งไหนกลาง
เวลาวารีร่องน้ำด้านในนะครับ
น้ำนี่มันจะ นิ่งน้อยนะ
ร่องนี้นะครับร่องน้ำด้านนอกร่องน้ำด้านในมีผลนะครับในการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละทีมนะครับต้องวางแผนการพายนะครับ speed ต้น speed ปลายนะครับต้องวางแผนให้ดีนะครับ
ความเฉี่ยวของสายน้ำมันต่างกันนะครับพี่น้องครับระหว่างสายน้ำสายนอกกับสายในนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดสิ่นด้วยการจับสลากนะครับ
วัดกันตีดวงเลยครับตอนนี้ การจับฉลากนี่ไข่ได้ลองน้ำ ที่อยู ติดสาฟังนี่ก็อิดน้อยนะฮะ
มันจะมีผลนะครับ ต้องเรียนแจ้งคือครับนักพายเรือหรือว่าผู้ที่ว่าเข้าใจหรือว่าอาจจะมาโห่นะครับว่าทำไมต้องจับสายน้ำตัวไหนสายน้ำสายนอกอันไหนมันได้เปรียบเสียเปรียบมันมีผลนะครับ ระดับน้ำก็หรือว่าคลื่นใต้น้ำมันมีผลหมดนะครับเราจะต้องจับสลากนะครับ
นี่ครับเพื่อความยุติธรรมครับต้องใจการจับฉลาก
ขอบคุณทีมเรือทุกทีมนะครับที่ผมได้อู้ไปกับเจ้านะครับน้องตึงเจียงแสนเจียงของกะดีเมืองเทิงก็หรือว่าพะเยานะครับ วันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวเขาก็จะได้ไปตอบมือกันนะครับมีการส่งเทียบเชิญมานะครับเขาก็จะได้ไปร่วมช่วยกันนะครับ
ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ครับ
กีฬามีแพ้มีชนะนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับคือมิตรภาพนะครับ
ครับผม
ครับมาหลายปีแล้วนอกจากมาหลายปีแล้วก็
จัดมาหลายปีครับ
ให้เป็นพี่เป็นน้องกันรู้จักกันหมดนะครับนักกีฬาพายเรือนะครับ ไปมาหาสู้กันตบมือกันแข่งกันนะครับ
แต่ถ้าพิธีกรหรือว่าโฆษกเซลกับมันมีโค้ดเนาะนะครับ
มาดูครับแมตช์ตัดสินครับ ตอนนี้ธงแดง
แต่เซลอะไรครับแต่หัวหน้าผมเซลนักน้อย
กรรมการชูธงแดงอยู่นะ รอเช็คความพร้อมนักกีฬา
ขอโทษแน่นอนผมเลย
การแข่งขันครับพี่น้องครับเขาต้องอยู่ภายใต้กติกา
เมืองปงเรือสีฟ้านะขอบเรือจะเป็นสีฟ้า
ทุกอย่างนะครับ แต่ยังค้นล่างกฎหมายในประเทศเขานะครับ
เวลาวาลีนี่ขอบเรือจะเป็นสีเขียวครับ
เขาก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
เวลาวาลีจะอยู
นะครับ นี่พายเรือเหมือนกันครับเขาสร้าง
่ ล่องน้
ต้องมาให้
กฎเกณฑ์ขึ้นมาเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเขา
ำไหนเอ่ย
กูของน้องมันที่เป็นกฎหมายเลย
แต่ยังเขาโดนจับตำรวจจับหมวกกันน็อกเขาเนี่ยครับ
เวลาวาลีล่องน้ำ เนี่ยล่องน้ำติดขอบ ตลิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
หนุ่มเมืองปง ด้านนอกนู่นครับ
ผมเวลามาลี
มาแล้วครับ
พลังกระสุนมาแล้ว เอาสูสี
ล่องน้ำด้านนอกนี่ได้เปรียบน้อยครับน้ำจะนิ่งนะ
หนุ่มเมืองปง
ครับรอบที่3ตัดสินครับ
โอ้ มันต้องดู
จังหวะนี้ครับ
มาแล้ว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 
100 เมตรเลยครับ
หนุ่มเมืองปง
100 เมตรเลยเอาตามไม่ดีผมว่า
มาแล้วมืดจังมืดจัง
มาแล้วครับมาแล้ว
เวลาวารีหนุ่มเมืองปงพลังกระสุนเวลาวารี
หนุ่มเมืองปง เวลาวาลีครับ
ใจซ้ำสูสี
เอาแล้วครับ
เวลาวารีสูสีขัดใจขัดใจเร็ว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 
โอ้ยเอาครับสีเขียว สีเขียว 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 เอาครับ โอ้ ชัดเจนครับ นี่ครับ เวลาวาลีครับ
แซงระยะนะครับ
โอ้ เวลาวาลีสีเขียวครับ ได้เข้าไปชิงในดิวิชั่น2ครับถ้วยขอครับ โอ้แข่งทั้ง3รอบเลยทีเดียวครับแม่ สุดยอดครับ
หนุ่มเมืองปงให้จะออก
นี่ครับหนุ่มเมืองปงครับแม่ชิงที่3
วัด
เจอกับสิงห์เหนือครับตัวแทนของอำเภอแม่ใจนะชิงที่3นะครับ
แข่งพื้นบ้านเลยครับ150
ผลการแข่งขันเป็นทางการ
1 นาที 15 วิ ใครได้ใครเข้าครับ
เวลาวา
เวลาวารีเข้าเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นก็เข้าไป ชิงชนะเลิศครับแผล ไปชิงชนะเลิศกับแม่ตุ้มนาวาครับสำหรับเวลาวารี ส่วน
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต
กับสิงห์
กลับไปเตรียม อุปกรณ์การ
ตัวนี้พี่น้อง
เล่นฟุตบอลกับละอ่อนก่อนเพราะว่าผมคำนวณดูแล้ว
จบ
จาก
นะครับเนาะ ฟื้นฟู
การแข่งขันเรือแล้วผมคงจะต้องดิ่งไปที่สนามเลย เพราะฉะนั้นถ้า
ไม่นี่จะได้
ไปตอนนี้จะบ่มีเวลาไปเตรียมอุปกรณ์ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับหลังจากที่ผมไปเตรียมอุปกรณ์จัดกิจกรรมฟุตบอลให้ละออนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาเอาอย่างลงก่อน พื้นบ้านเนาะ ระหว่างที่เอาพื้นบ้านลงเดี๋ยวเขาฮื้อ12ฝีพายเป็นก็ได้